เพิ่งตั้งท้องได้ไม่นาน แต่ทำไมกลับถ่ายยากเป็นพิเศษ ท้องผูก อึเป็นก้อนแข็งเกิดจากอะไร มาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เติมกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดลูกง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่จนค่ะคุณแม่คนไหนกำลังเจอกับปัญหาท้องผูกถ่ายยากตอนนี้บ้างคะ หลายคนอาจแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะปกติร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาเรื่องท้องผูก แต่เมื่อตั้งท้องได้ไม่กี่เดือน กลับพบปัญหานี้บ่อยมากขึ้น จนทำให้คุณแม่เกิดความกังวล ว่าอาการนี้มีผลกระทบกับลูกในท้องด้วยไหมจริงๆแล้วอาการท้องผูกเป็นเพียงผลกระทบจากสุขภาพของแม่ท้องในระยะตั้งครรภ์แรกค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นอันตรายใดๆกับลูกในท้อง อาการท้องผูกเกิดจากอะไร มาดูกันเลยค่ะ สาเหตุที่แม่ท้องเป็นท้องผูก สาเหตุที่หนึ่ง น้ำหนักตัวลูกในท้องไม่ใช่ว่าการที่ลูกน้ำหนักมากเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ เพียงแต่กระบวนการเติบโตของลูกทำให้มดลูกขยายตัว เข้าไปดันแล้วกดทับบริเวณลำไส้ ทำให้กระบวนการย่อยทำงานได้ยากขึ้น ซึ่งนำมาสู่อาการท้องผูกถ่ายยากอยู่บ่อยครั้งตามมาค่ะสาเหตุที่สอง ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนร่างกายแม่ท้องจะเป็นช่วงที่เกิดการหลั่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนปริมาณมาก ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อลำไส้เกิดการคลายตัว เมื่อคุณแม่รับประทานอาหารไปทำให้อาหารค้างในลำไส้ย่อยได้ช้า จึงมีอาการท้องผูกนั่นเองค่ะ สาเหตุที่สาม กินธาตุเหล็กมากเกินไปธาตุเหล็กเป็นสารอาหารที่สำคัญมากสำหรับลูกในท้อง แต่ถ้าเราทานปริมาณมากเกินไป ก็ทำให้ลำไส้ย่อยได้ยาก ซึ่งนำมาสู่อาการท้องผูกได้ค่ะ ดังนั้นการทานธาตุเหล็กควรทานควบคู่ไปกับผักและผลไม้ที่มีกากใยอาหาร ช่วยลำไส้ทำงานได้ดี ดูดซับสารอาหารได้มากขึ้นค่ะสาเหตุที่สี่ คุณแม่ขาดน้ำ น้ำกับคนท้องเป็นของคู่กันที่ขาดกันไม่ได้ เพราะนอกจากเป็นส่วนหนึ่งในการลำเลียงอาหารและออกซิเจนไปยังลูกในท้องแล้ว น้ำยังช่วยให้กระบวนการย่อยเคลื่อนตัวได้ดีอีกด้วย คุณแม่ไม่ควรดื่มน้ำน้อยกว่า แปด แก้วต่อวัน เพราะจะทำให้เสี่ยงท้องผูกได้ง่ายๆค่ะ สาเหตุที่ ห้า กินอาหารมื้อใหญ่ ร่างกายแม่ท้องที่ต้องกินคูณสอง ไม่แปลกที่เราจะกินปริมาณมากจนลืมตัวค่ะ การทานอาหารทีละมากๆในมื้อเดียว จะทำให้ลำไส้ทำงานหนัก ซึ่งนำมาสู่อาการท้องผูกได้เช่นกัน ดังนั้นการกินที่ดีสำหรับสุขภาพแม่ท้อง ควรแบ่งอาหารเป็นมื้อเล็กๆ และทานหลายมื้อ เพื่อช่วยระบบย่อยทำงานไม่หนักมาก ลดอาการท้องผูกลงได้ค่ะ การลดอาการท้องผูกที่ดีที่สุด คือการกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูงอย่างผักและผลไม้ในทุกมื้อ อีกทั้งไม่ควรปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำเป็นเวลานาน เพียงเท่านี้ปัญหาท้องผูกช่วงท้องอ่อนๆ ลดลงไปได้ค่ะ ใส่ใจสุขภาพเราเพื่อลูกน้อยในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย